สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว กับสาวบุปผาผู้เขาผู้เดิมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันที่ช่องมีเซโนเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังแรงๆเนาะพี่น้องมาพบกันยามค่อยค่ำลงแลงเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่า สี่โมงปลายเนาะพี่น้องสี่โมงอยากเข้าห้าโมงแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะอากาศทางฝั่งลาวก็ตอนเช้าก็หนาวๆเนาะพี่น้องตอนเช้าก็มันหนาวแต่มื้อคืนนี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อคืนนี่ก็แบบว่าพายุเข้าอิหยังหั้นนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าเริ่มตอนสายๆตอนแลงๆมาก็เริ่มอากาศก็กลับมาร้อนคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่า ช่วงแลงๆนี่คือว่ามีลมมาแหน่เนาะก็เลยแบบมีแรงแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องอากาศก็เริ่มดีแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ มื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction เป็นการ reaction คลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของสาวบุปผาเองเนาะพี่น้องที่ตอนที่อ่าสาวสุขเพิ่นมาถ่ายคลิปสาวบุปผาลงช่อง YouTube อ่าของเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะสาวสุขกับบ่าวต้าเนาะที่เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามสาวบุปผาแล้วก็ได้ถ่ายคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของสาวบุปผาลงช่อง YouTube ของเพิ่นเนาะจึงเฮ็ดให้ มี พี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านรู้จักแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของสาวบุปผาเนาะซึ่งคลิปนี้สาวบุปผาก็ อยากออกมาขอบคุณหั้นแหละเนาะพี่น้องขอบคุณสาวสุขขอบคุณบ่าวต้าขอบคุณสาวดอนและหมู่เพื่อนทุกๆคนแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วก็มาให้กำลังใจสาวบุปผาเนาะ เฮ็ดให้สาวบุปผา อ่ามีแรงที่จะสู้โรคมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะและปัจจุบันนี้ก็สาวบุปผาก็ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะแล้วก็ถึงแม้นว่าโรคของสาวบุปผาจะบ่หายดีบ่หายขาดแต่สาวบุปผา อ่าดีขึ้นมาฮอดจุจุดนี้เนาะสาวบุปผาก็มีความรู้สึกดีใจและมีรู้รู้สึก มีกำลังใจและรู้สึกขอบคุณ ทุกๆท่านเป็นอย่างสูงเนาะที่คอยให้กำลังใจคอยให้ความช่วยเหลือตลอดมาขอขอบคุณหลายๆเด้อ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่อ่า ช่วงอ้ายสาวบุปผาเสียชีวิตก็ มาเห็นสาวบุปผามาเห็นคลิปนี้ก็ค่อนข้างสิเศร้าหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าก็ได้เสีย อ้ายไปเนาะแบบว่า ตอนนั้นอ้ายสาวบุปผาก็เราก็ออกมาแต่บำบัดเนาะเพราะว่าอ้ายสาวบุปผาก็ ติด สิ่งเสพติดหั้นแหละพี่น้องได้เข้าไปบำบัดอยู่ที่ศูนย์บำบัดเนาะแล้วก็ออกมาเพิ่นก็ได้คิดสั้นเนาะ เพราะครอบครอบครัวสาวบุปผาก็บ่คาดบ่ฝันเนาะว่าสิเสียอ้ายไปเนาะพี่น้องก็เป็นเรื่องราวที่ว่า อ่าบ่คาดคิดว่ามันสิเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นโดยกะทันหันเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น คลิปที่เศร้าแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เศร้าสลดใจเนาะ อ่าต่อไปสาวบุปผาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะ
เนาะพี่น้องมาหาสาวบุปผากับบ่าวตามื้อนี้ เพิ่นก็ อันหาก็ได้เข้ามาแต่หน้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นช่วง สามสี่มื้อหลังผ่านมานี่เฮือนเพิ่นก็วุ่นวายเนาะแบบว่ามีงานมีหยังหั้นนะเดี๋ยวสาวสุกก็สิมาสอบถามเพิ่นในมื้อนี้เนาะพี่น้องว่าเรื่องราวเป็นมาแนวใดเนาะและก็จะเอาเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาช่วยแล้วก็มามอบอันให้สาวบุปผาเลยเนาะพี่น้องเป็นค่ายุกค่ายาสาวสุกก็รู้สึกดีใจหลายที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เมตตาอยากช่วยเหลือหมู่สาวสุกเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวสุกก็ได้เป็นมันเทศ บ้านเฮาสิเอิ้นว่ามันแก้วนะพี่น้องมีหัวอิฐหัวไข่หัวขาวมีน้อยเดียวเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นก็สิกินได้หรือบ่หัวไข่นี่ ปนกันพี่น้องมื้อนี้บ่มีสาลี่เนาะสาลี่ก็อยากอึดแล้วสาลี่เหลืองนะ สาลี่หรือว่าข้าวโพดนั่นเองบ่มี <laughs> สาวสุกก็เลยได้มาแต่มันโลปลายเนาะไปบัดนี้เฮาก็สิขึ้นไปหาเพิ่นอยู่เทิงเฮือนเพิ่น มื้อนี้สาวสุกก็มากับบ่าวต
โอ้ยเนาะ
ตาแล้วเนาะพี่
า
สบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
น้อง
เจ้ากลับมานำกันคือเก่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็แค่อ่าตอนทำอิฐก็ว่าสิชวนอ่ามาหลายคนอยู่เนาะสาวสุขแต่ก็อ่าทางสามีเพิ่นก็ออกไปนอนอยู่นาพร้อมหั้นนะก็ยังบ่มั่นใจว่าเพิ่นอยู่นะมามื้อนี้ก็เพิ่นก็อยู่บ้านคือเก่าเพราะว่า
แม่น
มื้อก่อนน่ะแบบทางบ้านทางเรือนเพิ่นก็วุ่นวายเนาะก็เลยอ่าออกไปนาพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็
แบบว่าเพิ่นจัดงานเนาะ
เพิ่นจัดงานนะตอนนี้เพิ่นก็อยู่เรือนอยู่โดยอ่าจั่งซั้นก็เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะสาวสุขเนาะเจ้าเจ้า
หาก็สิแล้ว ไปขึ้นไปหาเพิ่นเลย บ่เห็นพ่อเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
พ่อบ่อยู่ล่ะ
สบายดีแม่
สบายดีสาวสุข
สบายดีสาวบุปผา
เออสบายตาสบายดี
โดย อัน บ่าวจ้าก็กำลังขึ้นมาเนาะ
เจ้า
อันเจ้าหาก็เข้ามาเฮือนนี่บ่ตั้งแต่มีงาน
แม่
แล้วงานโอ้ แบบมันมีหลายคนมีกลิ่นมีหยังเนาะ
มี กินอาหารแล้วก็กินอาหารกินกินหลายอย่าง
แท้ มื้อนี้ผมเพิ่นก็เริ่มแบบว่าป่งขึ้นมาเนาะพี่น้อง
ตอนนี้สาวบุปผาก็โกนผมเนาะพี่น้องเนาะ
เริ่มดำขึ้นมาแล้ว
มันเป็นจั่งใดดีเซาขึ้นกว่าเก่าอยู่บ่
ก็ ก็ ก็บ่ดีปานใด
ก็ยังบ่ดีปานใด
ช่วงนี้สาวบุปผาก็สี่สิบห้าโลนะ
อ๋อ
อยู่ได้
พี่น้องก็เลยแบบว่า
โอ้พออยู่ได้
ก็พออยู่ได้
ตั้งแต่มื้อนั้นมาเนาะ
จ่อยตาโกนเลย
ได้ยังได้ไปซักยาคือเก่าบ่
ก็ยังได้ไปซักยา
อันสามมื้อซักเทื่อหนึ่งเข็มหนึ่งโอ้ได้ไปทุกๆสามมื้อ
ถ้าว่า ถ้าว่าฝนตกแล้วดินเปื้อนก็ไปบ่ได้เพราะว่า
โอ
อยู่นำทางขออนุญาตนะสิพ่งใส่แข้งใส่ขานะ
้
โอ
อันมัน
ถ้า
้
มี
ว่าพ่งใส่มันก็เป็นคันไปแล้ว
แม่นแล้วอยู่ทางออกเฮือนเพิ่นนี่มันเป็นขี้ตมพี่น้องขี้ตมแล้วมันก็สิมีกลิ่นเปื้อเปื้อนอิหยังตามตะคองหั้นนะ
โอ้ โอ้เนาะ
ก็เลยแพ้เนาะ
มันก็แพ้อีกเด้เนาะ
โดโด
จ้าโอ้เนาะเพิ่นก็ออกไปนาเพิ่นว่า
สาวสุกกะสิเอามันมาให้เพิ่นมื้อนี้บ่มีอันสาลี่บุปผา
ขอบใจหลายๆเด้อบ่สุ
ก็เลยได้เป็นมันกินได้อยู่บ่มันอิฐ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันน่ะเบิ่งมัน
ได้
มันอิฐแล้วก็มันขาวแล้วก็มันอัน
มันสีม่วงบ่
มัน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 ไข่
โอ้มันไข่
มันคือไข่
เนาะสาวสุกก็สิติดอ่างคือกันกับบ่ต้าเล็กน้อยเนาะ
มื้อนี้ก็ทาหน้าอันทากันแดดกับแป้งเนาะพี่น้องกายนั่นก็แม่นบ่ได้ทาหยังบ่ได้ซีดหยังเลยเนาะ
อ๋อ ยันยันเพิ่นแพ้บ่สาวสุกอ๋อ
แม่นเพราะว่านั่งนั่งส่ำนี้ก็ถือว่าใกล้แล้วได้นี่นะปกตินะเฮาสิห่างกันแบบไกลกว่านี้ตอนมากับสาวดอนนะเนาะ
จ้า
ดีใจหลายเนาะพี่น้องที่สาวสุขกับบ่าวตามมาเยี่ยมมื้อนี้ก็
อ๋อเนาะ ก็เป็นจั่งใดจ้ะสาวสุกว่าเรื่องราวของเพิ่นว่าออกไปนอนไร่นอนนาน่ะเนาะ
ความรู้สึกของสาวบุปผาตอนนี้โอ้ดีใจมากๆเลยที่หมู่มาเยี่ยม
เป็นอะไรเรื่องราวจึงได้ออกไปนอนอยู่ทุ่งนา
อ้ายนะอ้าย
หนึ่งมาเรื่องราวอ้ายเป็นแน่แล้วก็
อายบ่ อ่าให้แม่เพิ่นเล่าให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องสาวสุกก็ยัง้แบบบ่ฮู้เรื่องราวก็ยังแบบว่า
จาๆ
เจ้า
แปลกใจหั้นนะว่าเกิดหยังขึ้นเนาะ
เพราะว่ามามื้อนั้นเนาะตกใจเนาะมามื้อนั้นนะ
แม่นตกใจ หลังจากมื้อที่เฮามา เจ้าลองเล่าเบิ่งมื้อนั้น
เมื่อนั้นหันอ้ายหันอามาแตบำบัด
อืม
อามาแตบัดบำบัดแต่ตอนแรกกับค่ำบัดตอนแรกอีกวันประหัสหันตอนแรกอันวันประหัสก็
อ๋อ
ตอนตอนแรกมื้อที่เฮามาแม่นบ่
เลย กระผูกคอ้
โอ ผูกตอนประมาณจักโมง
ประมาณสิสามโมงปลาย
สามโมงแลง
สามโมงแลงจ้ะ
หรือว่าสิบห้านาฬิกาเนาะประมาณนั้นเลย แล้วอันบ่มีไผเห็นบ่ในเรือนน่ะ
พ่อหันน้องหันอยู่ห้องลุมพุ่นน้องผู้ชายหันแล้วก็ซุ่มน้องกับหลานเลยอยากไปนะ
โอ
และพ่อ้เลยก็อยู่เฮือน
โอ้
และแม่ละว่าไปส่งหลานแล้วเพิ่นว่าอยากไปนำอยากไปนำแล้วแม่ว่าเจ้ายังเมื่อยบ่ฟ้าวไปพักผ่อนก่อนแม่ก็บ่ได้ออกไปแล้วออกไปกับน้องกับหลานเพิ่นละเว้าหลานเพิ่นน่ะออกไปคนเดียวบ่ย้านบ่แล้วแม่ก็เลยโซ่รถหลานตกหั้นเด้มันยานๆเด้แล้วก็เลยไป้หั่นรถแล้วเขาก็เอาน้ำมันใส่เอาน้ำมันใส่แล้วก็แม่ก็ท่าอันหลานน่ะขวางทางให้มันวิดทางเด้ออย่ารถมาแล้วเห็นพ่อจูดขี้เหงื่อน้องก็อยู่ห้องนั่นแล้วเห็นพ่อจูด
อืม โอ
ข้อยก็ออกหน้า
ขี้เหงื่อในหน้าบ้านนางนี่ก็ออกหน้าหมดนะ
ออกวิทย์แล้วเนาะ
มีแต่เพิ่นนอนอยู่นี่นี่นอนบ่อนแม่นี่แหละ
แม่น พอดีไปออกหน้า
แล้วพอดีแล้วแม่เลยเห็นแต่เกิบบัดส่องหาท้าวล้านไปไสแม่ก็ส่องหาแล้วของไขประตูเมีย
เพิ่นผูกแล้วเพิ่นผูกอยู่ไส
อยู่เฮือนครัวพุ่น
เพิ่นครัวในนี่เลยบ่
แล้วแม่ละ
แม่น
เจ้าแล้วแม่ละหาบัดนี้หาแล้วท้าวล้าน
โอ้ เนาะ
บ่
ไป
พ่อแม่
บ่
ไสเห็นแต่เกิบ
พี่น้อง
ตาปิ่นให้เบิ่งเลย
พุ่นเด้
แม่นเนาะนั่นเพิ่นว่าผูกอยู่เรือนครัวหลังนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะบ่ต้าอ่าได้ยินสาวสุกอ่าโทรไปบอกเนาะก็
แม่ แล้วแม่ส่องไปแล้วเห็นตัวเด่นอยู่นะ แม่
แม่น
ตกใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตกใจสาวสุกก็
แม่นๆ
เนาะ
ก็เป็นมื้อที่อ่ามามื้อนั้นน่ะเนาะสาวสุกหั้นนะ
เป็นตอนแรกเนาะ
เจ้า
แม่นเป็นตอนแลง
ตอนแรกที่เฮามามื้อนั้นเลย
ตอนแรกวันประหัสเลย
แล้วบัดนี้เลยเฮ็ดแนวใดเจ้าเห็นแล้วเจ้าก็เฮ็ดแนวใดบัดนี้
เห็นแล้วก็เลยบอกพ่อบอกน้องแล้วก็เลยมาตัด
โอ้ เผลอแป๊บเดียวหนึ่งบ่
แป๊บเดียว
ประมาณจักนาที
ประมาณแม่ก็สิบ่ฮู้ว่าจักนาทีแม่ก็บ่ได้คิดหลายเบิ่งบ่โดน
บ่โดนเนาะ โอ้หลับหลับตาแป๊บเดียวเนาะ
หลับตาแป๊บเดียว
แล้วแม่นบ่เห็นเลยแล้ว
อ๋อ
เห็น
แม่น
โดย
แต่เกิบพ่อก็บ่ฮู้ซ้ำนะแม่มาแม่ก็ยังเว้าขอโทษนะเอายังส่งขี้เหงื่อไปจูดอยู่หน้าบ้านเด้เพ้
โอ้ โอ
อ๋อ
ยังบ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง
ราะว่าน้องผู้นี้ แบบว่าน้องไปแล้วก็อยากอนามัยหั้นนะเพราะน้องอ้ยู่กันจูดบ่ได้เด้
โอ
แบบนั้น
นะผู้ใดก็โทรมาถามเนาะบ่ต้ามื้อน่ะว้าว่าก็เพิ่นก็ถามว่าตอนนี้เพิ่นอยู่ไสนะก็
แม่ หมู่คู่ก็อยากมาเยี่ยมหลาย
อยู่อยู่เรือนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เรือนอยู่ใน
ตอนนี้แหละหมู่คู่ฮู้แล้วหมู่คู่อยากมาเยี่ยมให้มาเยี่ยมอยู่บ่
แม่น อยู่เรือนอยู่ในบ้านอ่าโฮมพันสี่แม่นบ่
ตั้งใจลูกตั้งใจ
เนาะ
โอ้เพิ่นดีใจบ่หรือว่าแนวใดเนาะเพิ่นดีใจจนไห้บ่
แม่นคิด บ่แล้วก็อ่าหมู่หมู่คู่ก็คิดยังคิดเห็นอยู่เนาะอ่าจั่งใดก็สู้ๆเนาะ
ตั้งใจลูก
ให้สู้ๆ
ต้องสู้
แม่นบ่ต้องท้อเดะเนาะเพราะว่าหมู่คู่ก็โอ้ยเนาะยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่านะพอเห็นแล้วก็นะ
หมู่คู่อยาก หมู่คู่อยากช่วยให้ดีให้เซาหั้นนะพี่น้อง
แม่นแม่น ก็เนาะให้เพิ่นนั่นนี่ก่อนอ่า
ดีใจนะพี่น้องเนาะตอนนี้
หมู่คู่ก็บ่ได้เอากระดาษทิชชู่มาให้เพิ่นเนาะ
<laughs> บ่ได้เนาะเดินเช็ดโลโลเลเลบ่
ดีใจแฮง
มีอยู่
ได้เด้อสาวสุ
เบิ่งแม่ไปเอาให้เดี๋ยวมาเด้อ
ของของเจ้ามันคือได้น้อยแท้วะ
หลาย
ถ่ายเลยบ่เว้าเลยบ่
เอ้าเนาะเจ้ายองโลดแหล้ว
เพิ่นตื้นตันใจบ่พี่น้องเพิ่นเลยน้ำตาไหลเนาะแม่เพิ่น
ผมก็ก่อสิตัดก็ญ้อนว่ามันคันนะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอากระดาษทิชชู่มาให้เช็ดน้ำตาเนาะ
โอ้เนาะเพราะว่าก็
มันคันแฮงผมสาวบุปผานะพี่น้อง
คือบ่าวต้าเว้าแหละเนาะหมู่คู่ก็ยังอ่าถามข่าวถามคราวอยู่นะ
ยังยังหักแพงคือ
แม
ยังฮักแพงคือ่
เก่า
นถ้าถ้า
เก่าแบบอยากช่วยเหลือให้ดีให้
โดย
แก้บ่ได้บ่ให้เซา
เซา
ถ้าบ่าวต้าอ่า
สุกแก้ให้เซาสุกแก้ให้
ถ้าบ่าวต้ากับอ่าสาวสุกเนาะบ่มาถ่ายคลิปหมู่คู่ก็คือสิคิดว่าเพิ่นน่ะได้ดิบได้ดีเบิดแล้วหมู่คู่ว่าหั้นนะก็โทรมาถาม
แม่น
ตอนนี้ขนาดแกะขนาดทิชชู่ก็ยังบ่ได้พี่น้อง
ข่าวถามคราวเนาะ ก็ โดยแม่น
หมู่คู่บ่ฮู้เลย
แม่นเพราะว่า
ตอนนี้แบบว่า
เพิ่นก็
เพิ่นก็
อยากมาเยี่ยมเพิ่นฮู้ข่าว
คันแกะมันสิเจ็บ
โดย
แล้วก็เนาะ
แล้วเนาะตัวสาวบุปผา
เพิ่นก็ถามอยู่นะว่านางอ่าบุปผาเพิ่นนี่อยู่เรือนบ่ว่านะ
แม่นเพิ่นว่าสิมาเยี่ยม
ก็อยู่เรือนเนาะก็บ่าวต้าก็บอกหมู่ไปว่า
เดี๋ยวนี้ก็แกะได้เนาะพี่น้องเนาะก็ดีขึ้นกว่าเก่านะพี่น้อง
บางมื้อเพิ่นก็ออกนาแหน่นะอยู่เรือนแหน่
แม่น
เพราะว่าถ้าเรือนเนาะมื้อใดแบบว่ามีจั่งใดเสียงตู้เสียงลำเนาะอ่ามันดังวุ่นวายบ่แม่แล้ว
บอก บอกได้เลยว่ามื้อนี้น่ะสาวบุปผาดีใจแฮงเนาะที่
เดี๋ยว
ก็พากันออก
เจ้า
บ่าว
นา
เดี๋ยวเอา
สุกว่า
อยู่ว่าบ่ได้
ไว้มีโอกาสเนาะ
เอ่อสาว
โอ้
เพิ่นย้ายออกไปอยู่นาแล้วเราอาจจะได้ไป
สุกบ่าวต้าเนาะมาเยี่ยม
แม่น
หาเพิ่นอยู่พู้นก็สิไปถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซีเบิ่ง
โดย
อันนี้
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่เพิ่นอยู่
นี่แหละเนาะที่บ่าวต้ามาก็เพื่ออยากให้เนาะหมู่คู่ที่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะเพราะว่าเรียนจบมาก็บางคนก็ไปอยู่อ่าต่างประเทศแหน่ก็มีเดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถ้าบ่ถ่ายเนาะก็บ่มีผู้ใดรู้จักหั้นนะมื้อนี้ก็
แม่น
อันนี้บ่แม่นคลิปแรกเนาะ
ถือว่าโอ้เนาะ
หมู่คู่รู้จักก็อยากช่วยให้ดี
แต่ว่าเป็นคลิปแรกที่ สาวสุกบ่าว
แม่น
ให้เซาเนาะอยากมาเยี่ยม
ต้ามานะสาวบุปผา
โดยโดย
มายาม
ดีใจแฮงแฮงที่หมู่มาเยี่ยมเนาะ
สาวสุกก็แนะนำว่าให้ซื้อของที่เพิ่นกินได้แล้วมาเยี่ยม
ทำอิฐน่ะบ่าวต้ามาเยี่ยมก่อนพี่น้อง
โดย ก็ทาง
บ่าวต้ามาเยี่ยมก็
สาวสุกเพิ่นก็ อ่ามีหมู่คู่อ่าจั่งใดอ่าช่วยเหลือมาอยู่บ่เนาะ
ดีใจแฮงเนาะมื้อเนาะก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมหั้นนะเพราะว่า
แม่นแล้ว
สาวบุปผา
โอ
แม่น
ก็บ่ได้ติดต่อ
เดี๋ยวสาว
้
กับบ่าวต้าเนาะเพราะว่าสาวบุปผาน่ะตอนนั้นยังเล่นโทรศัพท์บ่ได้นะพี่
สุกก็ จะ มอบเงินช่วยเหลือให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยว
โดย
น้องตาสาวบุปผามันแนมโทรศัพท์
จะให้แม่เพิ่นเป็นคนรับเนาะเพราะว่า
โดย
บ่ได้เนาะตอนนั้น
เงินมัน
ย้า
บ่ค่อย
เพิ่น
นเพิ่นแพ้
สะอาด
มาเยี่ยม
เนาะ
นะอย่าเพิ่นแพ้เนาะ
แบบว่าดีใจแฮงพี่น้องแล้วเพิ่นก็
เงินกินกับแพ้คือกันนะ ขนมก็ยังแพ้
มาเยี่ยมแล้วเพิ่นก็ได้
โอ้โฮเนาะ
ชวนสาวสุกมาเยี่ยมเนาะมื้อหน้า
แพ้เบิดขนมก็แพ้
นับแต่ขนมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็เพิ่นก็
ขนมก็แบบได้กิน
เจ้า
ได้ให้ความช่วยเหลือสาวบุป้ผาพร้อม
โอ
กินมันเผ็ดแบบข้าวฮ้อน
เนาะพี่น้อง ดีใจแฮงเนาะ
เผ็ดหลายขนมมันมีแต่ขนม
แม่นี่คำว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ใช้ส่วนหลายใช้แต่ของกินสุกมาแล้วลี้กิน
อ๋อ
ที่สุกก็ยังได้เข้าไปลิ
เข้าไปลี้กิน
แต่ว่ามันสิบ่ได้กินแห้งเนาะเพราะมันบ่มีอายมันเย็นแล้วมันบ่มีอายแล้ว
แม่นเนาะ ข้าวต้มขนมอิหยังเพิ่นก็แพ้เนาะ
แค่
นี่แหละสิว่าจักสิกินหยังเนาะ แต่ก็ยังดีเนาะที่ว่าร่างกายก็ อ่า บ่ผอมบ่แห้ง อ่า โทรมหนักปานใดหั้นนะ
เป็นคนตุ้ย
ตอนนั้นก็
เนาะ
เป็นคนอวบเด้ถ้าเป็นคนจ่อยนี่
แห้งอีหลีเลยพี่น้องตาสาวบุปผานะป๊า ดโธ่
คือสิยังแต่กระดูกพอแล้ว
<chuckles>
ก็ตาบอดช่วงหนึ่งแหละพี่น้อง
เพราะว่าก็คืออ่าในรูปที่บ่าวต้าเอาให้เบิ่งหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้อง
ตาบอดประมาณ
โอ้ ตอนยังเรียนถือว่าเพิ่นนี่ก็
สองอาทิตย์สาวบุปผาแนมบ่ได้เลยพี่น้อง
โอ้ เนาะ เป็นคนอ่า
แนม แบบนี้ออกแนมออกแบบนี้บ่ได้
ตุ้ยปี้ดีงามเนาะ
แนมพื้นเรือนบ่ได้แบบ
แข็งแรง
แม่นโอ้
เจ็บจิ้
สุขภาพ
ยก็
วเลย
ดี
เดี๋ยวบ่โดนก็กลับมาแข็งแรงคือเก่าแหละเนาะ
แนมพื้นเรือนก็แนมทางแว่นตาเด้อค่ะพี่น้อง
เจ้า
<chuckles>
ก็บ่
สาธุ
โดยโอ้ยเนาะ
ได้เนาะตอนนั้นเนาะสาวบุปผาได้ใส่แว่นตาดำแล้ว
ให้สุขภาพแข็งแรงให้ดีให้เซา
แม่น
ก็ได้ใส่
บ่าว
แม่น
เสื้อ
ต้า
แม่น
สีดำ
เอ้ยสา
เซาแน่นอนเนาะเพราะว่ายังหนุ่มยัง
ปกแล้วก็หลับตาแล้วก็ออกมา
ส
น้อยอยู่
ทางนอก
าธุ
ยังสิได้กลับมาตื๊ดๆ
งมมาตามผาแล้ว
ให้สมความ
คือเก่าอยู่ดอกเนาะ
สาวบุปผา
ปรารถนา
ถ่ายเบาดุนะพี่น้อง
<chuckles> เพราะว่า อ่า หมู่คู่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เบิดซุผู้ซุคนเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งรูปตัวเองตอนที่แบบว่า
ป๊าโธ่ว่ะ
ตอนที่ยังบ่ป่วยมันแฮ่งเศร้าเนาะสาวบุปผาเนาะ
โดย เพราะว่าที่หมู่บ่มาเยี่ยมบ่มาคอยน่ะ
ตั้งแต่ตอนที่
ญ้อนหมู่บ่รู้จักเนาะ
แม่น
คิด
เจ้า
บ่แม่นว่าหมู่ลืมเนาะ
ว่าแบบอ่า ไปมีครอบมีครัวหรือว่าไปเรียนอยู่ไสน้อ หรือว่า อ่า ได้ดิบได้ดีเบิดซุคนแล้วบ่หั้นนะ
ตอนที่บ่าวต้าอวยพรให้ก็แบบมีกำลังใจขึ้นหลายนะพี่น้อง
แต่ขนาดบ่าวต้าเองเนาะผู้อยู่อ่า นำบ้านนำเมืองเองผู้บ่ได้ไปไสก็ยังอ่า
คำที่เพิ่นเว้ายังหนุ่มยังน้อยอยู่ยังสิเซาสาวบุปผาก็มีแรงใจขึ้นมานำหมู่แบบปลอบใจหั้นนะ
บ่รู้จักคือกันหั้นนะ ก็รู้แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นเป็นกระเพาะเนาะก็คิดว่าดีก็เซา
เจ้า
แบบว่าดีใจเลย
แล้วหั้นนะ
เจ้าตอนโทรหาบ่าวต้าเด้ว่ามาดำนา
พี่น้องเอ้ยกำลังใจนี่ก็สำคัญ
โดย
ซอยแน่เด้แต่
เลยพี่น้อง
โดย
กาหันมาแล้วก็แบบนักว่าซั่นซะ
แม่น
เฮ็ดนาบ่ได้ก็สามสาม
เฮ็ดนาบ่ได้
โอ
ปีเลย้
เนาะ
ปี
พามีแต่พาไปปัวบ่นั่นบ่นี้
อา โดย
ช่วงปีทำอิฐนะยังเฮ็ดได้อยู่ดำนา
โอ
แล้วก็ต่อมาแล้วก็บ่ได้ดำบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ได้แล้วก็ดำนาบ่ได้มาเลย
้ หนักเลยเนาะเจ้าอา
เอาเดี๋ยวสาวสุกาจะมอบเงินให้แม่เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง
โดยเนาะ
อันเดี๋ยวสาวสุกจะเว้าให้ฟังเนาะ
มัน
อันได้มี พี เอฟ ซี ใจดีอยู่ทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากมาซอยเป็นคนแรกเลยเนาะพี่น้องสาวสุกก็
อ๋อ โถเนาะ ดีใจนำ
จะมอบให้เพิ่นเนาะ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ สาม สี่ ห้า
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็มอบเงินให้เนาะ
เจ็ดแปดเก้า สิบเนาะ หนึ่งหมื่นบาทเพิ่นฝากมาซอยพี
สาวบุปผาขอขอบคุณหลายๆเด้อ
เอฟ ซี ใจดีบ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้อง
โดย ค่าหื้อค่ายาเนาะ
ขอบใจหลายๆเลย
หนึ่งหมื่น บาทเนาะอันนี้แล้วก็มีพี
สา ธุเนาะ
เอฟ ซี ใจดีทางฝั่งไทยอีก สองพันบาทบ่ประสงค์ออกนามเนาะ
หลายอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นมาช่วยสาวบุปผา
โดย
และก็ได้มีพระครูเพิ่นฝากมาซอยทางช่อง
ตอนนั้นก็เนาะหมื่นปลายพู้นเนาะพี่น้อง ก็ได้ช่วยครอบครัวสาวบุปผาไปหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
น้องโตเกียวเนาะ น้องโตเกียวให้สาวซุกมื้อเช้านี้เนาะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
โดย
สามพัน บาทเนาะ
อืมเอาขอบใจหลายๆ
และก็ หมู่อันเฮียนนำกันนี่แหละ สาวกองแพงเพิ่นชื่อว่า
โอ้กองแพง
อาแม่นๆๆ
กองแพง
กองแพง
เพิ่นได้เห็นบ่าวตาแซ่แล้วเพิ่นก็ฝากมาอันซอยอัน
โดย
ขอบคุณหลายๆเด้
ห้าแสนกีบเนาะพี่น้องแล้ว
โดยเมื่อคืน
อ
บัดนี้ละ
นี้เนาะ เพิ่นก็ อั่น ทักมาอยู่สาวสุกเอ้ย
อืมขอบใจหลายๆเด้อกอง
โดย <chuckles>
แม่น
แพง
อันเพิ่นก็ฝากมาซอยห้าแสนกีบเนาะเพิ่นโอนมาผ่านบัญชีสาวซุกเนาะพี่น้อง
กองแพงก็บ่ได้ลืมเด้อพี่น้อง เพื่อนสาวบุปผาก็บ่ได้
โดย
ห้าแสนกีบเป็นค่ายุกค่ายาเนาะ
ลืมเนาะเพิ่นก็ โทรมาหาได้สาวกองแพง
โดย
เพิ่นก็
ก็ได้
เนาะก็
บ่ลืมหมู่คู่พี่น้องเพิ่นอยู่ไกล
แม่นช่วยเป็นกำลังใจให้หั้นนะ ช่วยเป็นกำลังใจ
เพิ่นเว้าอยู่ไกล
สาวบุปผาก็อยาก
ให้กัน
แม่นก็เลยมาเยี่ยมบ่ได้เพิ่นก็ฝากเงินมาเป็นค่ายุกค่ายาเป็นกำลังใจให้ให้ดีให้เซาเด้อเพิ่น
ทักไปขอบคุณเพิ่นอยู่เนาะทางด้านพระอาจารย์แล้วก็ พีเอฟซีที่อ่ามา
โดย
ว่าเนาะ
ช่วยเหลือสาวบุปผาเนาะ แต่ว่า
เพิ่นว่าอยากโทรมาหาผัด
สาวบุปผาก็อยาก
บ่มี
โทรไป
บ่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์
ขอบใจเพิ่นอยู่
โดย
สาวบุปผาเพิ่น
เนาะพี่น้อง อยากโทรไปขอบคุณเพิ่นแต่ว่าสาวบุปผาก็
และบัดนี้แหละ จบคลิปเนาะสาวสุกก็สิให้เพิ่นโทรเว้ากับหมู่เพิ่นอยากโทรให้กำลังใจหมู่เนาะสาวกอง
บ่รู้ทางติดต่อเพิ่นเนาะพี่น้องก็ถามสาวสุก
แม่นๆ
แพง
เพิ่นก็ว่าบ่เห็นแบบ
หมู่เรียนนำกันเลยเอ้ามอบให้แม่เพิ่นเลยเนาะ
LINE เพิ่นก็ ลึบไปแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นหาบ่เห็นเนาะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทกับห้าแสนกีบเนาะพี่น้อง
สาวบุปผาโทรไปถามสาวสุกก็เลยบ่ได้ไปขอบคุณเพิ่นจ้ะพี่น้อง
มอบไว้เป็นค่ายุกค่ายาให้เพิ่นเนาะพี่
ค่ะว่า
โดยเนาะ
น้อง
อาไว้ใช้จ่ายเนาะ
พี่เอฟ ซีที่ส่งเงินมาให้สาว
แล้วก็เป็นกำลัง
ขอบใจผู้ใหญ่
บุปผา
ใจให้สู้
ใจดีหมู่
ๆ
ค่ะ
คู่ทุกคน
มาเห็นคลิปนี้ก็สาวบุปผาขอบคุณหลายๆเด้
ให้อยู่ดีมีแฮง ก็ซอย
อขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะที่
นางบุปผา สิได้อ่าขอบใจหลายๆก็สิได้ซักยาแล้วบัดนี้
ส่งเงินมาช่วยครอบครัวสาวบุปผา
โอ้ เนาะ
เจ้าก็ขอขอบใจอันผู้ใหญ่
แสดงว่า
สาวบุปผาก็บ่ได้
ใจดี
โดย
ลืมบุญคุณเด้อพี่น้องสาว
ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านและก็
ทุกท่าน
บุปผาก็ยัง
หมู่ทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือ
คิดอยู่เนาะทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าถ้าบ่มีเพิ่นมาช่วยเหลือสาวบุปผาในมื้อนั้นสาว
คน อยู่ดีมี
สุขภาพเข้ม
บุปผาก็คือ
แรงประสบผล
แข็ง
สิบ่ไคมาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
สำเร็จในทุกอย่าง
สาวบุปผาก็ขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงขอบพระคุณเพิ่
สาธุเนาะ อ่าเพราะว่า
ขอบใจ
นเป็นอย่างสูงขอให้เพิ่นมีเจอ
สาวสุขกับบ่าวต้า
โดยโดยเนาะ
แต่สิ่งดีๆเนาะ
ยังตื้นตันแม่เพิ่นก็นะ
ขอให้เพิ่นมีความสุข
ก็บ่เคย
ขอบคุณผู้ใหญ่
ตลอด
มีผู้ใดเนาะยื่น
ใจดี
ปีตลอดไปเนาะ
มือเข้ามา
แม่
ที่มาช่วยสาวบุปผาสาวบุปผาก็ขอบคุณหลายๆ
ช่วยจักเทื่อเงินก้อนนี้เนาะแม่เพิ่นก็สินำไปสักยาเนาะบาดนี้ สมอ่า
เจ้า
ความที่ว่าอยาก อ่า อยากลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนก็อยากลองสักแต่บ่มีเงินน่ะนะ
เจ้า
แม่น
บัดนี้ก็คือสิได้สักได้ປິ່นได้ปัวแล้วบาดนี้เนาะเจ้าให้ดีให้เซาไวไวเนาะโอ้ย
แม่นบ่เคยมีผู้ใดเลยพี่น้องตั้งแต่สาวบุปผาป่วยมาเนาะ
ก็ถือว่า
สาธุผู้ใหญ่ใจดี
อ่า เชื่อว่ามื้อหนึ่งเนาะ อ่า เพิ่นต้องกลับมาแข็งแรงตึงตังคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ
อืม
แม่เพิ่นก็จะได้มีเงินพาไปซักยาหรือว่าฉีดยาให้ครบยี่สิบแปดวันเนาะพี่น้อง
โดย
เบิดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อันตัวตัวนี้หั้นอันบะสามเข็มตัวนี้
ประมาณนี้เนาะ สามเข็ม
สาธุเนาะ
ค่ะแม่นแหละแต่ว่าสองแสนนี่สามเข็ม
ขอ
สามเข็ม
แม่
ขอบใจสาธุ
มื้อหนึ่งสามเข็มเลย
แม่
ผู้ใหญ่ใจดีให้สุข้ภาพเข้มแข็งให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมือง
โอ
สาธุเนาะ
โอ้ยแม่เพิ่นก็ตื้นตัน
โดยแม่น
ตื้นตันใจ
อ่าแม่น จักสิเว้าหยังออกมาได้เนาะ เพราะว่า
สาวสุกเว้าผิดเมื่อกี้นี้พี่น้องเดี๋ยวสาวสุกเว้าให้ฟังบ่แม่นซักวันละเข็มซักวันละสามเข็มให้ครบยี่สิบแปดวัน
แม่ อื
วันสองแสนปลาย
ม
สองแสน
สองแสนกว่ากีบบัดนี้แม่เพิ่นก็จะได้ลองพาไปซักเนาะสาวสุกก็ดีใจขนาดเลยที่แบบว่าสาวสุกก็ได้เป็นสะพานบุญแล้วก็ได้ช่วยเหลือหมู่นำเนาะ
โดย โดย
เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ้าเพิ่นก็ใจดีเมตตาช่วยเหลือหมู่สาวสุกสาวสุกก็ดีใจเนาะ
แม่นพอเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็
เจ้า
สาวสุกมีความหวังว่าหมู่ต้องหายต้องเซาพี่น้อ่งแม่น
โอ๊ยเนาะ แม น แม่นเซาแน่นอนเนาะ
มีความหวังเนาะ
สาธุเพราะว่าแต่ก่อนก็บ่เคยคิดว่าตัวเองสิเป็นแบบนี้นะก็ใช้ชีวิตลำบากหลายแล้วก็บ่เคยคิดเลยว่าตัวเองสิมาเป็นแบบนี้แบบว่าจากหน้ามือไปหลังมือเลยนะชีวิต
เนาะ แม่น แม่นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเดี๋ยวสาวสุกว่าสิขึ้นรูปให้เบิ่งแต่ละเทื่อตอนสมัยเรียนก็ลืมลืมใส่เดี๋ยวบัดนี้สาวสุกสิใส่ให้เบิ่งหลายๆเนาะ
เนาะ <chuckles> สิใส่เพิ่นก็หลายบ่
รูปสมัยเรียนเรา
เนาะ บ่ต้าใส่สามรูปบ่หรือจั่งใด
ตอนเพิ่น ตอนเพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะแบบว่าอืมสาวสุกก็คิดฮอดตอนนั้นแบบเราก็แบบได้ลิ้นนำกันแบบ
<chuckles>
กินหยังก็ได้ทุกอย่าง
น่ากินหยังก็ได้ทุกอย่างกินนำกันไปโรงเรียนกันเนาะกินอยู่นำกันม่วนนำกันแล้วแหละหลังจากจบมาสี่ปีนี้ก็แม่นบ่ได้พบพ้อบ่ได้เห็นหน้าบ่ได้กินอิหยังร่วมกันเลย
ไปไสก็ได้ทุกอย่าง แม่ แม่
ก็สาวสุกก็คิดฮอดคิดฮอดแหละพี่น้องอยากให้เพิ่นดีเพิ่นเซา
คิดฮอดหมู่คือกันเดะหากตัวเองมันก็
แม่นไปบ่ได้
มันไปไสบ่ได้นะ
ก็เลยได้อยู่แต่เรือนเนาะ
แม่
สาวบุปผาก็ได้นำคลิปบางส่วนมาให้อ่าพ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะแล้วก็ถ้าว่า พี เอฟ ซี ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากเบิ่งคลิปต้นอ่าอยากเบิ่งคลิปเต็มเนาะสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เบิ่งด้านล่างเด้อเนาะมื้อนี้สาวบุปผาก็มีความดีอกดีใจหลายเนาะมื้อที่สาวสุขเพิ่นอ่านำเงินมาช่วยเหลือเนาะสาวบุปผาก็รู้สึกขอบคุณและก็ดีใจมากๆเลยเนาะที่ทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นมีพระคุณเนาะเพิ่นอ่ามีความเมตตานะพี่น้องส่งเงินมาช่วยทางครอบครัวสาวบุปผาเนาะสาวบุปผาก็บ่เคยที่จะลืมบุญคุณของเพิ่นเนาะสาวบุปผาว่าอยากทักไปขอบคุณเพิ่นอยู่พี่น้องอยากโทรไปขอบคุณพระคุณเพิ่นเนาะแต่ว่าสาวบุปผาน่ะหาทางติดต่อเพิ่นบ่ได้เนาะอ่าถามสาวสุขเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เห็นแล้วว่าอ่าน LINE เพิ่นน่ะเนาะมันแบบว่ามันด้นหั้นนะพี่น้องสาวบุปผาถามสาวสุขหั้นนะเนาะสาวบุปผาอยากไปขอบคุณเพิ่นแหละสาวสุขว่าบ่เห็นแล้วแล้วก็ถ้าว่า พี เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นช่วยเหลือสาวบุปผามาเห็นคลิปนี้สาวบุปผาขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาช่วยเหลือครอบครอบครัวสาวบุปผาเนาะสาวบุปผาก็อ่ารู้สึกขอบพระคุณรู้สึกอ่าในความเมตตาของเพิ่นเนาะรู้สึกขอบคุณในความเมตตาของเพิ่นที่เพิ่นมาช่วยเหลือครอบครัวสาวบุปผาเนาะสาวบุปผาก็รู้สึกขอบคุณและรู้สึกซึ้งใจหลายๆเนาะที่เพิ่นอ่ามาช่วยเหลือสาวบุปผาในตอนนั้นเนาะถ้าว่าบ่มีเพิ่นบ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่มีสาวสุขบ่าวต้ามาช่วยเหลือสาวบุปผาในตอนนั้นสาวบุปผาก็บ่รู้เลยว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้หรือบ่เนาะพี่น้องสาวบุปผาก็มามามาไคแหน่ได้ฮอดมื้อนี้ก็ญ้อนว่าทางผู้ใหญ่ใจดีและทางสาวสุขบ่าวต้าเนาะที่มาให้ความช่วยเหลือเนาะสาวบุปผาขอขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณสาวสุขบ่าวต้าผู้ใหญ่ใจดีและ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหมู่เพื่อนทุกๆคนที่คอยมาให้ความช่วยเหลือมาให้กำลังใจสาวบุปผานะสาวบุปผาขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะสาวบุปผาก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนทุกๆท่านเนาะมีเพียงคำอวยพรสาวบุปผาขออวยพรให้สาวสุขบ่าวต้าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหมู่เพื่อนทุกๆคนที่คอยมาให้กำลังใจคอยมาช่วยเหลือสาวบุปผาขอให้อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขแล้วก็เงินไหลนองทองไหลมาเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการทานมื้อเช้าก็ให้ไหลเข้ามื้อแลงทานสาวบุปผามาส่ำใดก็ขอให้ไหลคืนไปหาเพิ่นสิบเท่าร้อยเท่าเนาะขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเดินทางไปทางใดมาทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพงมีความมีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไปโดยเถิดสาธุเนาะมื้อนี้สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาเฮ็ดคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและบ่ข้ามและสนับสนุนอ่า สาวบุปผาช่องสาวบุปผาโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนเลยเนาะและขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี บ๊ายบาย